แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
มาอัปเดตกันต่อสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ กับโครงการไร่ละพันมาแน่ พรรคเพื่อไทยขอให้พี่น้องเกษตรกรใจเย็นรอนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเคาะในเดือนพฤศจิกายนนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนพดลเหลืองทองนารา สส จังหวัดพิษณุโลก พรรคเพื่อไทยได้กล่าวว่าที่ผ่านมาเกษตรกรได้สอบถามถึงมาตรการให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน ตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ว่ารัฐบาลจะเดินหน้าโครงการนี้ต่อเนื่องหรือไม่ ซึ่งจากการสอบถามไปยังกระทรวงพาณิชย์ทราบมาว่าคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบขจะมีการหารือกันภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยนายนพดลกล่าวอีกว่านอกจากนี้ในส่วนของการชดเชยความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วมนาข้าวและพืชไร่ต่างๆนั้นรัฐบาลก็พร้อมจ่ายชดเชยให้กับเกษตรกรทุกกลุ่มที่พบว่าพื้นที่เกษตรกรรมได้รับความเสียหายจากปัญหาน้ำท่วมทั้งหมด พร้อมทั้งมีการเสนอให้ปรับจำนวนเงินช่วยเหลือจากเดิมไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทเป็น สองพันสามร้อยแปดสิบหก บาทต่อไร่ไม่เกิน สามสิบ ไร่นะคะ ในขณะที่พืชไร่พืชสวนต่างก็มีการเสนอปรับราคาค่าชดเชยขึ้นตามไปด้วย ทั้งนี้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีความตั้งใจจริงที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่ม ตั้งเป้าหยุดฝันร้ายเกษตรกรในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาที่เกษตรกรยิ่งทำยิ่งจน รัฐบาลตระหนักว่าเกษตรกรคือประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศดังนั้น หากสามารถยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ราคาสินค้าเกษตรมีการปรับตัวดีขึ้น ก็จะช่วยยกระดับเศรษฐกิจไทยให้ดีขึ้นตามไปด้วยอย่างแน่นอน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าสำหรับโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท จากสส นายนพดลเหลืองทองนาราสสพิษณุโลกนะคะ ก็ได้พูดถึงเรื่องไร่ละ หนึ่งพัน บาทโดยให้อดใจรอนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเคาะในเดือนพฤศจิกายนนี้ว่าจะมีต่อเนื่องกันไปอีกหรือไม่สำหรับโครงการเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ